สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ผู้ติดตามฮานอย เป็นจังได๋มื้อวานนี่ฮานอยมีเข้าเจาะเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเจาะ แล้วก็ได้สี่รูดหนึ่งเจาะ เป็นจังได๋คือมิดอิงติ่งแต่ไปไสหมดแล้ว บ่มีผู้เบิ่งแล้ววะพี่น้อง บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาเลย เป็นจังได๋มาจังได๋ก็ได้ ผู้ใดติดตามบ่ติดตามก็บ่ฮู้จัก FC เก่า FC ใหม่ก็บ่เห็น มิดอิงติ่ง คันผู้ใดได้ยินคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อ ฮู้จักแหน่เด้อ อย่าสิไปหนีจากกันเด้ คันไปก็สิได้ปิด บ่ได้เปิดฮานอยอีกเด้ คันไป ฮานอยก็เดินดีอยู่พี่น้องเอ้ย ห้าก็ซ้ำได้ห้าอยู่พี่น้อง ได้หนึ่งเจาะสี่รูด แต่แฮ่งบ่เข้าเต็มนะพี่น้อง มันหลุดไป ก็หลุดไปอยู่สองน้อย คือเฉพาะกิจกับกาชาดพี่น้อง อย่างอีกสามสุดท้ายได้ห้าพอดี ก็เจ้ากับยืนห้าแล้วพี่น้องนะ ให้ตามดีๆ ตามฮานอย ตามให้สุดเลยพี่น้อง ตามให้สุดน้อยเลย บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าดอกพี่น้อง คันฮานอย เข้ามาเบิ่งหลายๆ แหน่ ให้กำลังใจหลายๆ แหน่ ปี 68 แล้วก็สิบ่มีคนเบิ่งบ่ ก็สิส่ำเก่าหั่นบ่ บ่เกินเก่าบ่ จั่งใดน้อเนาะ กำลังใจก็คือบ่หลาย บ่หลวงบ่หลายปานใดเนาะ ตกปีใด พ.ศ. ใดก็ยังส่ำเก่าอยู่ บ่เกินเก่า เป็นจั่งใดน้อ ก็คือเดินดีอยู่ บ่ว่าสิเป็นลาวไทย ฮานอย สามสี่อย่างที่นั่นอยู่นี่ก็เดินดีอยู่ ก็คือบ่มีคนปานใดน้อ ไปทางใดหมดน้อคนนี่น้อ เอา ก็บ่มีก็ไปเบิ่งซะก่อนไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ แล้วแต่ยังเปิดได้อยู่ บัดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ 14 ที่เมื่อวานที่ผ่านมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งเบิ่งวันที่ 15 อันใหม่ อันเมื่อวานนี้ก็ได้หนึ่งเจาะสี่ สี่รูดแล้วล่ะพี่น้อง เจาะหนึ่งสี่รูด ฮานอยเมื่อวานนี้ เฉพาะกิจวันที่ 14 มกราคม 2568 เฉพาะกิจก็หลุดไปพี่น้อง กาชาดก็หลุดไป เปิดแรกมาสองรอบตกใจอยู่พี่น้อง มาถึงพิเศษพี่น้อง วิ่งห้าวิ่งเก้า เข้าถึงสองรูดเด้อพี่น้อง แต่แฮ่งบ่กอดคอกัน ได้สองรูด คือ 91 รูด 05 รูด ได้สองบนล่างพี่น้อง สองเด้งพี่น้องเนาะ สองอย่าง แล้วก็มาปกติ วิ่ง 2 รอง 1 ถ้ารูดก็ได้สามอย่างนี่พี่น้อง คันรูดแม่นว่า คือได้รูด 17 พี่น้อง เข้าตัวสำรอง 17 กับตัวเจาะ 12 เป็น 21 กลับตัวพี่น้อง เข้าเจาะรูดปกติ แล้วก็ VIP วิ่งเด่น 6 รอง 7 เข้า 6 แล้วพี่น้อง ได้ 26 รูด เดินดีอยู่พี่น้อง เอาถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งบัดนี้วันที่ 15 พี่น้อง มาเบิ่งหนาวหนาว มื้อเช้ามาเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เต็มที่ละมื้อนี้พี่น้อง ที่ 15 แล้วเด้ ใกล้สิได้ลุ้นเลขใหญ่กันแล้วเฮา รัฐบาลละ วันที่ 15 มกรา 2567 ให้ 68 นี่หลงตะเว้าอยู่ 67 อยู่พี่น้อง ไปบ่กี่มื้อหลงลืมข้าวอยู่ ยังหลงอันเก่าอยู่ ฮานอยเฉพาะกิจก็จับคู่พี่น้อง 98 96 63 63 วิ่ง วิ่ง 63 วิ่ง 63 63 วิ่ง กลม 63 รอง 96 รอง 98 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 6 กาชาด กาชาด จับคู่ 41 34 93 วิ่ง 93 กลม 93 รอง 34 รอง 41 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 9 พิเศษ จับคู่ 45 01 12 วิ่ง 1 2 วิ่ง วิ่ง 1 กับ 2 เด่น 1 กับ 2 รอง 0 กับ 1 รอง 4 กับ 5 คู่วิ่งก็เด่น 1 รอง 2 ปกติ ปกติจับคู่ 10 19 04 วิ่ง 04 วิ่ง 04 กลม 04 รอง 19 รอง 10 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 9 VIP VIP จับคู่ 69 97 19 วิ่ง 19 วิ่ง 19 วิ่ง เด่น 19 กลม 19 เด่น 1 รอง 9 รอง 97 รอง 69 คู่วิ่งก็เด่น 1 ล่ะพี่น้อง กลุ่ม ไล่กลุ่ม 66 93 4 98 2 2 2 3 8 ไล่ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นโชคลุ้นไส้ลุ้นโชคใหญ่กัน มื้อแลง 4 โมงครึ่ง 4 โมงแลง เลิกการเลิกงานมาแล้วก็เอาลุ้นโชคเลยรวยรายวันกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปรายวันหาค่ากับข้าวยามมื้อแลงเลยพี่น้อง ฮานอย วันที่ 15 มกราคม 2568 เฉพาะกิจจับคู่ 98 96 63 วิ่ง 63 กลม 63 รอง 98 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 6 กาชาด 41 34 93 วิ่ง 93 กลม 93 รอง 41 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 9 พิเศษ 45 01 12 วิ่ง 12 กลม 12 รอง 45 รอง 01 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 2 ปกติ 10 19 04 วิ่ง 04 กลม 04 ร่อง 10 ร่อง 19 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 0 VIP 69 97 19 วิ่ง 19 กลม 19 ร่อง 69 ร่อง 97 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 9 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ปีใหม่แล้วให้โชคชัยหลายๆ โชคไหลมาเทมา เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งกะมื้ออื่นพุ้นละพี่น้อง ของฮานอย สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี